ขึ้นเลยคนมาหลัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ FC คุณพ่อ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาลงสับปะรดเช่นเคยนะคะ สับปะรดของหมู่บ้านตาทิศนะคะ กลุ่มบ้านตาทิศนะคะ นี่ก็มานี่ก็คือ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อบุญชูนะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
จ้า
อะไรนะ FC คุณเสือคุณสิงห์เนาะ ที่
ค่ะ
ส่งสับปะรดมาให้ช้างตกงานนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วเนาะจ้าขอบคุณที่สุดเลย
ครับรอบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นี่ก็ของ
ขอบคุณค่ะคุณพี่เสือ
รอบสุดท้ายแล้ว
พ่อของแม่ของ
สิงห์ FC ทุกท่านของแม่แม่ของบุญ
จ้า
พายเออพูด
นำค่ะ
ค่ะนาซานะคะขวัญ
แต่
นาซาขวัญชัยค่ะสวัสดีค่ะขอให้ร่ำให้รวยทุกคนค่ะ
ใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณขอบคุณนี่ก็
สวัสดีครับผม
นี่จ้านี่ก็มารับด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะไป ดู เขาลงสับปะรดกันนะคะ ควานช้างก็ยังรออยู่ รอลงสับปะรดนะคะ วันนี้ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ นี่ควานช้างนี่ โอ้ยควานช้างทำอะไรอยู่เนาะนี่
แบบนี้เลย
ค่ะ
รอเอาสับปะรด
รอสับปะรดเนาะวันนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะ
รอบสุดท้ายแล้วบ่
จ้ารอบสุดท้ายของเสือสิงห์นะคะ
อ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
รอเซ็นชื่อครับ รอเซ็นชื่อครับ ช้างตกงานนะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจนะครับผม
จ้า
ขอบคุณมาก
รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้แม่ต๊อกแต๊กนะครับ
ครับ
รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณ
FC ทุกท่านนะครับ ผม
เสือสิงห์เนาะ
เสือสิงห์นะครับ ผม
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ผมแม่ต๊อกแต๊กนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับผม เผื่อ FC บางท่านอาจจะช่วยได้อีกสักรถก็ช่วยนะครับ ผม
ค่ะ
ยังไงก็ให้เป็นกำลังใจให้แม่ต๊อกแต๊กนะครับ
เรา
ผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม
จะได้กินด้วยกันอีกเนาะถ้าได้ก็คือกินด้วยกันค่ะ
กินด้วยกันนะครับผมดูครับผมมีแต่ช้างตกงานด้วยครับ ผมนี่
กินด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าได้มาอีกรอบสองรอบเราก็แบ่งกันเหมือนเดิมค่ะค่ะ
ครับผม แบ่งกันเหมือนเดิม
จ้า
เนี่ยตกงานมาเป็นปีนะครับ
ขอบคุณ จ้าขอบคุณค่ะ นี่วันนี้เราจะมาลง ตอนนี้ก็ยัง รอยังลงกันอยู่นะคะ ทั้งหมดกี่กอง30กองวันนี้30นะคะ
จะมือนะ
คนมาใหม่ก็
30 กอง
ตอนแรกก็ว่า33นะคะ ก็คือจะมี
กองละ 100 ต้น
ช้างบางตัวก็เขา ทยอยออกไปอยู่วัดมั่งนะคะ ก็จะมีตัวใหม่
ถอนตัว ก็ถอนตัว
จะไปทำงาน
ไปทำงานไปอยู่ที่ตามวัดก็ตรงไหนที่เราได้กินได้อยู่สบายแล้วก็ แยกย้ายกันไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังลงสับปะรดนะคะ ควานช้างสับเปลี่ยนกันลง สับปะรด รอบที่8นะคะ ของกลุ่มบ้านอาทิตย์นะคะ ทุกกลุ่มก็คือครบกันหมดแล้วนะคะ ครบกันทุกกลุ่มแล้วนะคะ พวกเรา ชาวช้างก็ ขอขอบพระคุณ คุณเสือสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็น สับปะรดที่ พวกเราได้รับ จากคุณเสือสิงห์นี่ก็คือรอบที่8นะคะ รอบที่8คือรอบสุดท้ายทุกกลุ่มจะได้8รอบนะคะ8รอบนี้ก็เงิน คะแนนก็ประ 90,000 กว่าบาทนะคะ 90,000 กว่าคะแนนนะคะ ก็คือ 90,000 กว่าคะแนน คันละ 12,000 คะแนนนะคะ รอบสุดท้ายแล้วพวกเราก็ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC บัวบานนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ได้สับปะรดนี่แหละ ได้ ให้ช้างเราอิ่มทุกวันทุกครั้ง นะคะ ก็ 30 กองนะคะ วันนี้พลายโอเล่ก็มาด้วย แล้วก็ ของน้องสุพรรษาก็มานะคะ มาหมดนะคะ ที่มาใหม่ก็คือมารวมอยู่นี่หมดนะคะ ก็จะมีของคุณตาทิงนะคะ มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ มาทดแทนตัวที่เขาไปอยู่วัดนะคะ ก็มาทดแทนกันก็จะเหลืออยู่30กองเหมือนเดิมนะคะ คุณยายไม่ได้ ว่า จะไม่ให้ใครนะคะ ก็คือถ้าควานช้างคนไหนมาใหม่มาขอก็จะแบ่งให้กิน เหมือนกันหมดนะคะ เท่าเท่ากันหมดจะได้ เยอะได้น้อยเราก็ต้องแบ่งให้เขานะคะ เพราะว่าช้างด้วยกัน เขาก็ ไม่มีอะไรที่จะกิน ก็ต้องแบ่งให้ ถึงแม้ว่าจะได้นิดๆหน่อยๆเราก็ต้องแบ่งให้เขากินนะคะ บางคนมาใหม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเอาที่ไหนนะคะ ยังไม่มีกลุ่มเข้า เมื่อวานก็มาบอกอีกเชือกหนึ่งนะคะ แต่ว่า เขาอยู่ไกลบ้านตระมุงนะคะ แต่ก็บอกเขาให้มาเอาที่นี่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นมานะคะ นี่ก็สับเปลี่ยนกันลง ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ FC ของบัวบานนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนปฏิทินของ ทิดเสือนะคะ ของคุณเสือสิงห์นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พวกเราก็ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุก อย่างทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป พวกเราชาวช้างก็เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขร่างกายแข็งแรงทั้งช้างทั้งคนนะคะ ตอนนี้ควานช้างก็ยังลงนะคะ นับกอง กองละกี่ต้นนะ100 ต้น กองละ100นะคะ กองละ100ไปก่อนนะคะ ถ้าเหลือเราก็
เนาะเนาะเพื่อนบนสั่งแล้ว
มันแก้ว
มวยจะไปบนรถเลยนะ เรียกโทตีเรียกโทตี
ทันเท่าไหร่
โอ้แต่ดิ้งโทตีแล้วก็มาสั่งแล้ว
โอ้ โอเค
คือเราตา ละตาตาโกะเลยเนี่ยนะ
โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะไปคุยกับพลายโอเล่ก่อนนะคะ ว่าเราจะเอามันแก้วที่ไหน
ครับมันมีอยู่สองที่เขาบอกอยู่ที่บุรีรัมย์กับ
ค่ะ
สารคาม ตอนนี้เขาบอกว่าบุรีรัมย์เขาก็ปลูกเหมือนกันมันแก้ว
อ๋อ บุรีรัมย์แล้วใกล้กว่าบัวระบือเนาะ
ใช่ ใกล้ๆแล้วเนาะ
ใกล้ๆเอาใกล้ๆค่ะ
ครับ ก็เอาใกล้ๆเนาะเพราะว่าเราจะได้สั่งหารกัน
จ้ะเรา
เนาะหุ้นกันเนาะหารกันแบ่งกัน
เนาะ จ้ะใช่ๆจ้ะ
2-3เจ้าเนาะ มันจะได้กินสดๆครับ
เราจะได้กินสดๆเราจะได้ประหยัดเงินเนาะถ้าประหยัดทุน
ประหยัด ทุนที่จะไปสั่งซื้อเนาะ
จ้ะแล้วทีนี้ถ้าเรา
แล้วมันก็อยู่ใกล้ด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็สดด้วย
ถ้าบอระบือก็ไกล
ไกลอยู่ถ้าไม่มีก็ต้องเอาเลย
ไกลอยู่แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องเอาบอระบือเนาะ
ครับเพราะว่าเราหากันมันจะได้ประหยัดทุนหน่อย
จ้ะ
เดี๋ยวผมโทรหาเด้อ
จ้ะโอเคตกลงเพราะว่ามันแก้วในตลาดมันแพงมากมันถุงละ150
<laughs> ใช่ครับแพงครับ
แพง
แพงแล้วก็บางทีก็เขาเอามานานแล้ว
เราต้องไปเอา จ้ะมันเหี่ยวเนาะ
กว่าจะขายได้เนาะมันก็เหี่ยวเนาะ
จ้ะ
มันก็มีแตกมีช้ำอันนี้เราไปเอาจากไร่เลย
เอาจากไร่แล้วทีนี้เราก็หารกันว่าใครควานช้างไหนเอาเราค่อยแบ่งกันเนาะ
สุด ใช่ครับแล้วก็แบ่งกัน
แบ่งกัน
แล้วสั่งเป็นตันอย่างนี้แล้วก็หารกันหุ้นกัน
จ้ะ จ้ะเพราะว่าทุนทรัพย์เราน้อยเนาะ
เนาะ ครับผม
จ้ะ เราต้องอย่างนี้แหละค่ะจ้ะ
วันนี้ขอบคุณ ช่อง น้องต๊อกแต๊กนะครับ
แล้วก็เสือสิงห์ด้วยนะคะ
ของเสือสิงห์ด้วยนะครับ
แล้วก็ FC ของบัวบานนะคะ
FC บัวบานครับผมปฏิทินบัวบานนะครับผมสนับสนุน
ค่ะที่ จ้า
สับปะรดมาให้นะครับ
สับปะรดนะคะ
เราได้ 2-3 รอบแล้วนะครับ
จ้า
เพราะว่าช้างที่เขาลงชื่อไว้เขาไม่อยู่ครับเราก็ได้ใช้สิทธินั้น
จ้า จ้า
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ
จ้าก็ขอบคุณเช่นกันนะคะพลายโอเล่นะคะก็คือ
<laughs>
มาทีหลังนะคะ ก็แบ่งให้กันกิน เพราะว่าบางทีคุณยายก็ไม่รู้ว่าใครได้ไม่ได้ ถ้ามา มี FC คุณแม่ FC โทรมาบอกก็ว่า เขายังไม่ได้คุณยายแล้วให้ FC ให้มาเอาเลยนะคะ ไม่เป็นไร แบ่งกันกินนะคะ คนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าได้แบ่งกันนะคะ เพราะว่าตกงานลำบากมาด้วยกันเป็นปีแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนกันนะคะ เปลี่ยนกันขึ้นกันลงนะคะ แน่ ป้าน้อยจุกยึงบนในขอบคุณมือกล่าวไว้ รอบสุดท้ายแล้วเยอะมือกล่าว ก็ยึงกอดรถกินเลยเยอะ เต้ย เดี๋ยวพวกเราชาวช้างนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC บัวบานนะคะ ขอบคุณ เสือสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ เพราะว่า คะแนนตั้ง90,000 กว่าคะแนนนะคะ8เที่ยวคันรถนะคะ เรา ถ้าเราเป็นแค่ควานช้างเราก็ไม่มี ปัญญาที่จะเอาคะแนนส่วนนั้นมาซื้อ กินนะคะ ไปขอบคุณเขาก่อน ค่ะ เยอะแน่จะขอบคุณน้องเยอะเมื่อกล่าวเยอะ ถึงง่า เยอะเยอะเยอะมากล่าวอ่ะทางปองรถก็ขอบคุณก็ปองรถเลยเอ้า เยอะเยอะ เออ กันสับปะรดเนอะ กันสับปะรดเนอะกันสับปะรด ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC บัวบานนะคะ ขอบคุณเสือสิงห์นะคะ เยอะ นี่พวกเราชาวช้างจะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ้าวขอพวกเราขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่บัวบานนะคะ FC บัวบานนะคะ ขอบคุณ อีกแล้ว ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็คือ พลังแรงใจ จากควานช้างนะคะ มาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC บัวบานนะคะ แล้วก็เสือสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ คุณยายก็ ไลฟ์อาหารตอนเย็นก็มี ก็ ควาน ของคุณเสือ สิงห์นะคะ คุณเสือแล้วก็ไข่ย้อยนะคะ ไข่ย้อยแล้วก็คุณครูโซ่นะคะ ได้มาช่วยไลฟ์ขายอาหารตอนเย็นนะคะ ก็ขอบคุณเสือสิงห์คุณเสือนะคะ คุณสิงห์ไม่ได้มานะคะ มาแต่คุณเสือเมื่อวาน กับไข่ย้อยแล้วก็คุณครูโซ่นะคะ แม่บัวบานนะคะ มาช่วยไลฟ์ขายอาหารตอนเย็น ที่คุณยายได้ไปไลฟ์สวนอ้อยให้คุณแม่คุณพ่อ FC ดูนะคะ ที่ว่าขาดคะแนน 8,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ครบแล้ว เราก็จะได้อ้อยแปลงนั้นต่อกินต่อจากสับปะรดนี้นะคะ ก็ ขอบคุณคุณเสือ คุณครูโซ่นะคะ ไข่ย้อยนะคะ แล้วก็คุณอ๋อยนะคะ คุณกุลธิดา คุณ ดารณีนะคะ คุณนางนะคะ คุณยุ้ยคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาช่วยสนับสนุนอาหารช้างตอนเย็นของเราเมื่อวานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสวนอ้อยนะคะ ที่คุณยายเคยบอกว่า คุณอ๋อยได้ส่งคะแนนมา10,000 คะแนนนะคะ แล้วก็คุณยายไปเอาแปลงอ้อย แปลงที่เราไปตัดครั้งก่อนนั้นก็คือ 3,000 คะแนนนะคะ แล้วว่าจะไปเอาอีก 6,000 คะแนน แต่พอคุณยายไปดูแล้ว มันไม่สมกับราคา 6,000 เลยนะคะ มันเตี้ยมาก ตอนแรกคุณยายกะว่ามันเหลือ 1,000 คะแนนได้ค่าน้ำมันรถทีนี้ไม่ได้แล้วนะคะ คือคุณยายไปเอาแปลงที่ 18,000 คะแนนนะคะ ก็เลยยังขาด 8,000 เงินของ คะแนนของคุณอ๋อยมาก็ยังเหลือ 7,000 คะแนนก็เลย มาไลฟ์ขายอาหารตอนเย็นเมื่อวานที่คุณเสือกับคุณครูโซ่มาช่วยกับไข่ย้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ครบ 10,000 คะแนนแล้วนะคะ โอ้ 18,000 คะแนนแล้วนะคะ เมื่อวานคุณครูโซ่ คุณเสือแล้วก็ไข่ย้อยมาก็ขายอาหารตอนเย็นได้ 11,000 คะแนนนะคะ ก็เลยพอดีเลย ขาด 8,000 ยังเหลืออยู่ 2,000 คะแนน ก็เลยเราจะเอาไว้เป็นต้นทุนไปซื้อมันแกว ซื้อกล้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นต้นทุนขายไลฟ์อาหารตอนเย็นต่อไปนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ